สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสององค์กรตอบรับถกปมแจกเงินดิจิตัลสวเตือนนโยบายไม่ชัดเสี่ยงผิดกฎหมายล่อซื้อเสียง เนื้อหาใจความนะครับนายเสรีสุวรรณภานนท์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา เสรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมคณะกรรมาธิการในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ โดยจะมีวาระพิจารณาเรื่องการดำเนินนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับองค์กรที่มีหน้าที่ซึ่งกรรมาธิการได้เชิญประชุมเนี่ยตอบรับมาเพียงสองหน่วยงานเท่านั้นจากที่เชิญไปทั้งหมดสามหน่วยงานด้วยกัน คือผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วก็เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ตอบรับในการส่งบุคคลเข้าร่วมนะครับ นักข่าวก็ถามถึงประเด็นหลักที่จะพิจารณาเสรีบอกว่า จะถามความคืบหน้าเท่านั้นแหละครับไม่ได้ไปก้าวก่ายการทำงานแต่ประการใด ส่วนกรณีที่นางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสวยื่นเรื่องให้กกต.ตรวจสอบนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเพราะมองว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงกับการขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยเรายังไม่มีประเด็นนี้นะครับและตอบแทนองค์กรซึ่งมีหน้าที่ไม่ได้เพราะว่าต้องให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยพิจารณารายละเอียดก่อน แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองอย่างนี้ ถ้าหากว่าการดำเนินนโยบายดังกล่าวเนี่ยมันไม่ชัดเจนก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายนะครับทำผิดวินัยการเงินการคลังและก็ผิดหลักการของรัฐธรรมนูญด้วย เรื่องนี้เนี่ยมองว่าเป็นเรื่องการเมืองครับถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยทำก็ได้คะแนนไปแต่หากมีคนไม่เห็นด้วยมากๆไม่ทำก็ได้คะแนนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงออกใดๆในทางการเมืองเพื่อให้คนพึงพอใจเนี่ย เขาอาจจะดันไปก่อนหากไม่ทำก็ว่าไม่ได้เหมือนกันเหมือนกับโครงการรับจำนำข้าวนั่นแหละครับทำแล้วเขาได้คะแนนประชาชนพอใจแม้จะเกิดความเสียหายก็ตามนะครับ